เฮ้ยแนมมาดู สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้า มื้อนี้ผู้สาวมาดำนาซอยเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ย พี่น้องอยากเห็นหน้านะ <laughs> เขาฮู้เบิดแล้ว เขาฮู้เบิดแล้วว่าเป็นไผนะก็เปิดหน้าให้เบิ่งแหน่ <laughs> สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าเนาะ ผู้สาวบ่าวกัปตันเอาหมักแตงมาฝาก มาฝากว่าว่าที่แม่ย่า <laughs> หมักแตงหมักม่วง เฒ่าแม่เฒ่าแม่มันปลูกอยู่คันหนองเพิ่น หม่องกัปตันถ่ายลง TikTok แล้วก็ผักหอมแล้วก็ หอมเปาะหมักถั่วพี่น้อง จะเอามาผากแม่บ่าวกัปตันเนาะ ตอนนี้ขึ้นมากินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย ขึ้นมากินข้าวเช้าแล้วก็อันนี้เป็น น้ำชาเขียว เพิ่นขายชาเพิ่นก็เลยต้มชามาให้กิน แซ่บ แซ่บส่ำอยู่ห้านเขาเฮ็ดขายเลย สินั่งอยู่นี่อันนี้ บ่ เดี๋ยวกินข้าวแล้วจังสิลงดำนาพี่น้อง หิวของเขามาให้หน่อยติ เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย ใส่กันสิเป็นหยัง เพื่อนบ่ได้มีกระเบื้องมีแต่ปูน ให้เบิ่งหน้าหน่อยดู เดี๋ยวมื้อหน้าสิลักถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง มื้อเราเปิดหมวกก่อน <laughs> มี หมักม่วงมัน จักเฒ่าแม่เฮ็ดกินหยังพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน หนึ่งนาทีนับจากนี้เราขาดกัน
รัด นี่จะโดนเลยเอาไปเมียนแน่
เออ
แม่ตู้หันเอา
เฒ่าแม่เฮ็ดกินหยังน้อบัดนี้
ดาดอันหัวใจหมู
นี่ใช่อืม ดาดหัวใจหมูพี่น้อง แม่ ว่าที่ลูกไผ่ไอ้เอาหมักแตงหมักถั่วมาผาก
ขอบใจเด้อ
กับผักหอมผักบัว มาขอบใจน้ำบ่าวกัปตันนี้ <laughs> ไอ้ผักบัวนะเจ้าอยากปลูกก็ปลูกได้นะไอ้หากยังเต็มอยู่
เออปลูกอยู่บ่ ผักบัวยังเนาะอันนี้บัวแบ่งบ่
จักเด้เฮาบ่ฮู้
บัวแบ่ง
มักม่วงนะเอาไว้ให้แม่อีร้อยนำ ให้สาวแพงนำมันมักกิน
อืม
น้ำบูมกำลังจัดแจงผ้าขาวพี่น้อง ล้างถ้วยล้างชามซอยป้าเพิ่น แล้วก็สิแต่งผ้าขาว <laughs> อีหยังแม่เสียงออดอดออดนะ
เรื่องสะโอด
ให้พี่มาให้พี่น้องดูแมงตะโอตะเอ็ด
นี่
สิเฮ็ดแนวใดกินน่ะกินดิบเลยบ่เนี่ย
แล้วแต่ ก็ได้คันว่าอยากกินซุปกะทิ
<laughs> โอ้ยว่าสิเอาหอยใหญ่ ขึ้นมาจี่กินหอยโข่งหน่วยบาดใหญ่ลืมซะ
ไว้ใส่
มันได้ลูกหอยลูกกระปูนี่
จี่กินแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวนะ เบิ่งเอาอันนั้นบ่เดี๋ยวมาเสีย โอ้ยมาเสียวกับบ่มีจีแล้ว
ทิมใส่ไผ่โลด น้อยผู้สาวเห็ดซาเขียวมาแซ่บแซ่บ สำอยู่กับห้าน
ร้ายบ่
อืมสองตุก เดี๋ยวกินข้าวแล้วไปซื้อน้ำแข็งมา ตักเอาตอนมันหนะมันไว้ให้ป้าก้อยแจว
จีจีเมียนจะหนอมาเนี่ยเอาถ้วยมาแน่ใหญ่
ทิมลงแถวมือนั่นล่ะ
อย่าถ่ายเลย
<laughs> แต่ อย่าถ่ายเด้อสะถ่ายแล้วถ่ายบ่สิเกี่ยวยังต้องถิ่มลงโลดต้องกินจีแมงตะโอดซื่อๆเออ
ไอ้ยังว่าปฏิคือ
จีใส่ขี้ดินจีใส่อันนั้นบ่เห็นสอ กินงัวดิบบ่เห็นสอคาโค้งโลดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเสียที่งัวเป็นโรคพี่น้องเอ้ย อยากกินไอ้อยากกินไอ้จุงัวแต่โดนแล้วก็ยังบ่ได้กินเนาะ งัวเป็นโรคพี่น้องบ่กล้ากิน
เอาข้าวแจ่วก่อน
เดี๋ยวสิไปเอาซาเกี๊ยวมาให้กินลองเบิ่ง มามามาพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ อืมจีแมงเต้าโอดอันนี้
ถ้าพอไปแย่งเพื่อนก็
กินข้าวนำกันกินข้าวนำกันเด้อกินข้าวสอนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวแล้วก็สิลงดำไห้ดำหน้าคือเก่าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
อยู่ห้องน้ำพุ่นเลย
มามามาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
สวัสดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเนาะพี่น้อง
แม่สบายดียัง
นั่ง สบายดีกินข้าวสารน้ำกันแซ่บพี่น้อง มื้อนี้ก็
รอบสอง
ไปซื้อหัวใจหมูมา
น้องบูมรอบสอง
สาด สู่ลูกสู่เต้ากินนี่แหล้ว
ใครอยู่
เฮ็ดเด้กินก้อยกระแจะบ่
ใครอยู่กินหัวใจหมู
<coughs> ไก่แจะมาก้อยบ่
ตอนเที่ยงกินหยัง
ไม่รู้ตำหมักแตงเลย
ไก่ เนี่ยบ่จับไก่ เอาเขาว่านเขาคอกนะ
โอ้ยไก่หิวเนี่ยนี่มันก็แหลกเขาเบิด
อันน่ะต้องเอาเหรอ
มันหิวมันก็บ่ยากนะไก่พวกนะมันจะว่านเขาเขา
ไก่หิวหวานเขามันก็ลุ้มเขาเลย
มันไก่เกลือ อย่างนี้นั่งบูมให้ มัน อยากกินข้าวเด้ตัว
แล้วก็ดำหน้าได้ให้ป้ายพี่น้อง
เรื่องเพื่อนบ่พอถึงจักเถื่อ
มื้อนี้
หน้าสามไห้สี่ไห้นี่แหละ
ข้าวขึ้นมา
สี่ไห้ หน้าสี่ไห้พี่น้องดำรอบเช้าคือสิแล้วอยู่
เดี๋ยวก็ง่ายอยู่
บ่เห็นอีพอนะ ถ้าเอาแต่บักเทินอีแม่ อีลอย <laughs> อีพอเราอยู่พี่เด้เห็นหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวมันก็ยาก มันอยู่เนาะ ทางแข็งเนี่ย
ชั่วโมงละเก้าโมงหรือเปล่า
จักเด้บ่ฮู้
เก้าโมงแล้วเช้า
กินมันก็เจ็บ
อันที่
เช้า ทันทีแล้วต้องหากันขึ้นมาแล้วก็เก้าโมงครึ่งแปดโมงครึ่งละ
ก็ไหลได้เก่าหมด
เห็นอยู่บ่วะ สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
แบบเยอะอือเจ้ามือครับ
ผู้สาวกินมาแล้ว
บ่กินบ่
กินมาแล้วยังวะ
อืม
วันนี้เราออกว่า มีเป็นวางน้ำมันเช้าอาทิตย์
เอาสิ หยุดเรียกว่า
ไปเลี้ยงงัวเด้อมันมันเจ็บแอว
คืดอันน่ะ ว่านั่นน่ะ ก็จะให้อีแม่ <laughs> ที่ตีไปว่า
อายุห้ากับเศร้าสองปีเจ็บแอลล่ะ
เจ็บแอวเจ็บเส้นเจ็บเอ็นเด้มันนะ
ง่ายกูเหยียบให้เด้อเจ้าว่าเศร้า <laughs> มือขึ้นเหยียบโยมเจ้าว่าเศร้าลั่นไปปดปดไปยัก บ่าวฝรั่งเจ็บแอว เพิ่นให้
เฮ้ยจะจี้กินได้อันนั้นน่ะ
อืม
โตน่ะ มันน่ะแม่ก็จะกิน
อีร้อย ร้อยหมัด
กินหอยร้อย ไปก็อีร้อยแล้วกิน
ไปเบิ่งเฮ็ดบ่เห็น
ตอบไปแล้ววะ
เขาเขี่ยไปแล้วก็เลาะนี่ เป็นโตดมันยิงเอามันต้นเดียวนะ มันอื่นมันมี
บายดีพี่น้อง ข่าวนำกันเด้อ เจ็บแอวพี่น้องมื้อนี้บ่เห็นอยู่ตะกร้าเด้อ
อ้าวคุณวิ่งไฟใส่บ่วง มันมีหน้าเลยบ่ใส่ผ้าคันใส่บ่วงเลย
ด่าพี่น้องมันเหมือนกัน
นี่ ตัวหนึ่งนะ ตัวนี้มัน มันบ่จะออกกระเจะเพราะตัวนี้ออกกระเจะ หางยาวๆตัวหนึ่งนะ ปากมัน ตัวนี้เป็นไก่ตีอัน
ลูกไก่ห้าวบ่
อืม ตัวหนึ่งหางส่วนบักยาวๆหนึ่ง ออกกระเจะ ปากมัน
ของพ่อมันไก่แจ้เนาะ
ปากบักใหญ่
กินจะได้บ่มีอีมักแซ่บ
เสียซะ
พอคักมันกินแท้
ไปผักเกินเขาเสียซะไก่
เอามา ครบอยู่ไหมเป็ดนั่นน่ะ
อ่ะไม่เอา เป็น
ว่าหัวเฮงหกตัว
มันเจ็บขาไหล
มันสามารถนะคนนะบริหาร
บ่ได้ในเฮือนเนาะ
อัดไว้
ถ้าไหนลุงใหญ่
เขาอัดนะ มันก็ยังอยู่
เนี่ย
ลาย
กลับไปผม
เขียวอยู่เอื้องเชยอยู่เอาโม่กินมันก็จะกิน
มันอยากหยาง
โม่ บักโม่เนี่ยเองว่ะ
งัวตัวเดียว
มันหน้าเขาฮุบขึ้นมา
ถือเข็มไปเท่าได้สิเลย
ปลาเลยนี่แหละเงาะตัวนี้ เขาเอาหยามาให้กิน
ฟ้ามันก็มี
มันตาดาวแห่งสิบสองสิบสาม
แห้ง
อืมไปแล้วมันย่างไก่มันเมื่อย
เข็มเหรอ
ต้องมันไปดอกถือแดดมันแห้งออกถือแดดมันแห้งออกตุ่มมันแห้งไข่โยกไป
อืม ไปมันก็ไปยืนอยู่แล้ว เมื่อยมันก็ยังยืนตัวหนู มันเมื่อยมันขอตะหุ่มมัน
อาการมันกำลังดีขึ้นเด้
อืม
อาการมันกำลังดีขึ้น
มาซื่นกูเก่าอยู่
ดีแล้วมันบ่ไอล่ะ กี่มันเฮ้อเฮ้ออยู่
กี่บ่
มัน
แล้วจับแล้วตา
ว่าจมูกจมูกเจ้าเนาะ
เราซักการปอดนั่นเลย
อืม
เราซักการปอดน้ำ
ปวกกระทาปวกกระทาสามสี่มื้อมันกำลังแห้งเพราะว่าเบิด
หัวมัน หัวมันสิจ่ายยังไม่ทันแตก
ไปเฮ็ดเฮ็ดเท้าใช่ไหม
หัวหัว
เอาว่ามันไข้คือมันน้ำปวงเนาะ
โอเค มาจำนี้กัปตันสิปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี